คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องแรกกันวันนี้ค่ะหลุมยุบขนาดใหญ่บนถนนที่ชาวบ้านต้องใช้สัญจรไปมาพอมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยจะใช้เส้นทางกันยังไงล่ะคะใช้เส้นทางก็ไม่ได้ค่ะแล้วก็กลัวว่าเนี่ยมันจะยุบเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ยที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นถนนเทศบาลสามสิบเก้าอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็ใช้ไม่ได้นะคะแล้วกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าจุดนี้ถนนจุดนี้นะมันเป็นถนนเส้นทางที่มันเชื่อมไปโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกูลวิทยาซึ่งเด็กๆอ่ะ
ค่ะ อืม อุ๊ย อุ๊ย เด็ก ๆ ทั้งนั้น
เออเขาก็เลยต้องปิดเอาไว้ก่อนค่ะก็มีการไปสอบถามทางด้านของนายมนตรีสาทองนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายโยธาเทศบาลเมืองบ้านฉางก็บอกว่าไอ้ที่เราเห็นนะคะคุณผู้ชมมันลึกลงไปเนี่ยนะคะประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ เมตรกว้างประมาณสักหกเมตรค่ะสาเหตุมาจากดินใต้ถนนเนี่ยมันสไลด์
อืม
แล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะจ๊ะ
ค่ะ
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วมันเคยเกิดมาแล้วแล้วก็ทางเทศบาลมีการซ่อมแซมไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย
อืม และทีเนี้ยพอมันมายุบอีกแบบเนี้ยจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเขาก็เล็งไว้ว่ายังไงก็ต้องมีการของงบฉุกเฉินเข้ามานะคะ
อืม
ซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยนำปัญหาเนี้ยเข้าที่ประชุมแล้วล่ะ งบฉุกเฉินที่จะขอมานี้ก็เพื่อเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว โดยจะมีการก่อสร้างเป็นสะพานเนี่ยขนาดกว้าง เจ็ด เมตรยาว ยี่สิบ เมตรและเขาคาดการไว้ว่าการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ
อืม
หก เดือน
ค่ะ
และทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของนายพิษณุหมายมั่น ท่านเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางนะคะ ท่านก็เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยทางกองช่างก็ไม่มั่นใจว่าดินมันจะสไลด์เพิ่มไหม
นั่นไง
มันจะยุบมันจะทรุดเพิ่มหรือเปล่า
เออ
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยณตอนนี้เนี่ยคือยิ่งต้องย้ำเลยว่าเลี่ยงไปใช้ทางอื่นก่อน
ใช่ค่ะ
อ้อมก็ต้องอ้อม
นะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นะ ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ